โอเคมาต่อที่เกมอาแปะ Caishen Wins นะครับก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีทุกท่านก่อนนะก็ เฮ้ย <laughs> คุณไม่รู้จะพูดอะไรกับมันจังเวหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ซื้อ3เปิดเกมนี้เลย เนาะ3เปิดก็เสียวได้ ครั้งแรก ถามว่าเสียดายไหมมีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเฮียเสียดายไหมมึง ไม่เสียดายก็เกินไป โอ้ แต่เวลามันแตกมามันคุ้มนะครับสำหรับเวลาเล่น ทุนเยอะๆ เนี่ย ดูปากมันเนาะดูตายามันไหมครับ ยี่ห้อ คาโนโลน <laughs> ปากแตก ปากแตกไม่เท่าไหร่เสียงก็แหบ ไอ้ยา10 คูณ 10มันก็ดีอยู่แล้วอะ มา ไม่ต้องหมุนเยอะนะครับขอแค่12ก็พอ เพราะเราเบ็ดสูงนะครับเบ็ดสูงซื้อเยอะ มึงอย่าเสี่ยง แค่นี้ก็ let's do เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ <laughs> ลองปรับใจตัวเอง เป็นคนจังไร ไม่ใช่แล้ว โอ้ยไม่แตกเลยทุกคนครับหมดแล้ว เคมา กบทอง ไม่มาครับได้ลูก10ไป สวยดอกนี้2,000 เตส ลูกเอเต็มข้ออีก2,400 10ไม่10ครับโอ้ย กำไรละ เลิกเอ้ยเลิกไม่ได้สิไม้เลขเราขาดทุน มาครับเลย2หมุน2หมุนมันต้องมีแปรนอน โอ้ย โอ้โหยาวไป ยาวไปเพื่อน แม่ ปาทัดทำไมไม่ตกแต่ รอบก่อนหน้านี้ โอเคเห็นไหม ไม่ต้องหมุนเยอะนะครับเรา ซื้อเยอะ เราซื้อตั้ง 5,000 มาอีกเบอร์หนึ่ง 4ตัวแล้ว เฮ้ยโอ้ยจ้า scatter 2ตัวหายวับ <laughs> หมุนทีเดียวพอครับ ถ้าตัวแรกมาสิ หมุนทีเดียวพอ ไอ้จ้า ง่ายไปว่ะ พอก่อนพอก่อน เอาดีไว้เอาดีไว้ เอาดีไว้ทุกคนครับขอหน่อย ขอเยอะๆหน่อย เอ้ยเฮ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 ้ย ไม่ได้ครับ สวย ประทัดได้อยู่คิว ไม่คำคิวไม่เอโอ้ย โอ้แต่ช่วงหน้าเป็นเอได้เยอะมากเลยนะครับ มาอู้ไม่ได้ มา เอไม่เอคิวก็ไม่ตกโอ้ เนี่ยหมุนเยอะขาดทุนเห็นไหม โอ้ เอา <laughs> เอามันค้างทุกคนครับ <laughs> เห็นไหมเสียงดนตรีมันค้างเมื่อกี้นะครับ มา กลับมากำไร 1,000 เอาไปไหนดี แม็กเบ็ดมัน400นะครับแต่มันซื้อวิตามินไม่ได้มันต้องปั่นเอาเองนะครับ แล้วก็200ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเลือกเบ็ด160อะไรนี่ซื้อได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับรู้สึกว่าจะสูงสุดแค่100เอง เห็นไหมหลังจากนี้ก็ปั่นหมดนะครับ ก็เราไม่ปั่นครับเราซื้ออย่างเดียว อุ้ยสัญญาไว้3เปิด แถมอีกหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ถ้าจะหยุดก็ได้กำไร 1,600 นะครับ เอ้ย มาได้อยู่ ไม่ธรรมดาจริงแปะโอ้โห 4,800 ฉาบต่อ โอ้โหแม่ง scatter มาบังตัวเจครับ หมุนแรกก็แดกแล้ว <laughs> ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> แค่นี้ก็ต้องเอานะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับเห็นมันแตกมาแล้วเล่นต่อนะครับกูบอกเลยโดนแดกหมดนะครับ กำไรมาแล้ว 5,000 เรียบร้อย เอาเก็บไปเรื่อยๆครับ เวลาเราเสียเราเสีย 20,000 เวลาเราได้เราได้ทีละ 5,000 เพื่อนครับแค่นี้ก็โอเคแล้ว <laughs> โอ้โห มาก็ จบพอแค่นี้ครับที่จริง เรายืนตั้งแต่ 16,000 แล้วเนาะ เพราะว่า สัญญาณไว้3เปิด มีแถม1ได้ไปอีก 4,000 กว่าบาท โอเค ก็ ลาไปก่อนดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ ไปเลยครับสวัสดีครับ